โอเคค่ะเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามนิวทางช่อง Wik's Stories ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ที่สวีเดนเวลาประมาณอีก 15 นาทีเนี่ยก็คือเที่ยงคืนแล้วนะคะ ถ้านับเป็นเวลาที่เมืองไทยก็ประมาณเกือบ 6 โมงเช้าแล้วค่ะ ประมาณตี 5:45 ประมาณนี้นะคะที่เมืองไทย นิวยังไม่ได้นอนนะคะ เพราะว่านิวเพิ่งทำงานเสร็จ ช่วงนี้ใกล้จบสิ้นปีเนาะ อีกพรุ่งนี้ก็สิ้นปีละ นิวจะต้องรีบปิดยอดงบประมาณประจำปีค่ะ เพื่อส่งให้ทางสรรพากรเขาเนาะ ทุกๆปีนิวจะต้องรีบทำ นิวจะมีเวลา 1 อาทิตย์ หลังจากสิ้นปีนี้นะคะ ก็คืออีก 5 วัน เราจะต้องทำให้เสร็จแล้วก็ส่งตัวยอดให้กับทางสรรพากรเขา เพื่อปิดงบเนาะ แจ้งปิดงบประจำปีค่ะของบริษัทเรา ทีนี้เนี่ยนิวก็เลยกะว่าจะมาทักทายเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ทุกๆท่านที่ติดตามนิวทางช่อง Wik's Stories นะคะ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่ให้การสนับสนุนนิวแล้วก็กดติดตามนิวกดยังไงอะ Subscribe ให้นิวนะคะ นิวตั้งใจว่าก่อนปีใหม่ นิวจะทำคลิป แล้วก็ขอบคุณพวกพี่ๆทุกท่านค่ะ ที่ให้การสนับสนุนนิวเนาะ สนับสนุนนิวนะคะ ภาษาไทยนิวค่อนข้างที่จะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ แต่นิวก็พยายามที่จะพูดให้มันถูกหลักมากขึ้นนะคะ ยังไงต้องขออภัยด้วย นิวก็อยากจะมาบอกเพื่อนๆพี่ๆทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะ นิวอาจจะกลับไปเยี่ยมบ้านของพี่ๆได้ไม่เร็วนัก เพราะว่านิวจะต้องบอกก่อนทุกๆบ้านที่นิวกลับไปหานะคะ นิวจะดูคลิป แล้วก็นิวจะต้องดูคลิปให้จบก่อน แล้วนิวก็จะพิมพ์เหมือนแสดงความคิดเห็นในคลิปนั้นๆนะคะ ซึ่งบางประโยคบางคำที่นิวจะต้องพิมพ์เนี่ย นิวจะต้องพึ่งจากทาง Google ค่ะ จากยังไงภาษาไทยแปลเป็นไทยนะคะ ต้องใช้วิธีนั้นช่วยในการแปลในการเขียนภาษา ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูบางทีคำที่นิวเขียนไป นิวคิดว่านิวเขียนเต็มประโยคแล้ว แต่ว่าพอมาอ่านอีกทีนึง พอมาย้อนอ่านนะคะ ประโยคนึงหายไปนะคะ เวลาที่นิวพิมพ์คอมเมนต์ พิมพ์แสดงความคิดเห็นของช่องนั้นๆนะคะ ซึ่งอีกอย่างหนึ่งนิวอาจจะไปทักทายเพื่อนๆพี่ๆช้าหน่อย เพราะว่าแต่ละช่องที่นิวไป แต่ละบ้านที่นิวไปนะคะ นิวจะให้ความสำคัญในการรับชมค่ะ นิวจะดูบางทีคลิป คลิปเวลาของช่องนั้นๆจบเรียบร้อยแล้วนะคะ นิวยังพิมพ์ไม่เสร็จเลยค่ะ <laughs> นิวจะต้องวกกลับมาดูอีกรอบหนึ่งแล้วก็พิมพ์ให้ทัน ทันก่อนที่คลิปจะหมดบางทีนะคะ เพราะว่าบางทีนิวก็ ดูครึ่งหนึ่งก่อนแล้วฟังครึ่งหนึ่งก่อนแล้วก็พิมพ์ไปในเวลาเดียวกันด้วย ซึ่งบางทีมันก็ยากต่อการที่จะแบบไปหาเพื่อนๆพี่ๆไปเยี่ยมชมทุกบ้านภายใน1วันเนาะมันก็ใช้เวลามาก มากนิดหน่อยสำหรับนิว เพราะว่าภาษาเราไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ ก็ แต่นิวก็อยากจะบอกว่านิวก็ ไปหาเพื่อนๆพี่ๆทุกคนค่ะ นิวสัญญาค่ะ ไม่ลืมค่ะ เพราะบางช่องบางบ้านไม่มีการเตือนขึ้นมาทางช่อง YouTube นะคะ นิวจะไปไล่ดูคลิปเก่าค่ะ แล้วก็ดูว่าพี่ๆคนไหนที่นิวตกหล่นบ้าง นิวก็จะย้อนกลับไปหาค่ะ นิวสัญญาว่านิวไปหาเพื่อนๆพี่ๆได้ ทุกคนแน่นอนค่ะ นิวก็เลยอยากจะมา ทำคลิปเพื่อ บอกถึงพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ไม่ต้องแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมนิวหายไปไหนช่อง Wik's Stories ทำไมเงียบไปนะคะ บางทีนิวเพิ่งมาเจอแบบคอมเมนต์ที่พี่ๆเขาส่งตอบกลับมาเนี่ย 2-3 อาทิตย์แล้วนิวไปเจอทีโอ้ตายแล้วไม่ได้ย้อนกลับไปก็ขออภัยมาณตรงนี้ด้วยนะคะ เพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่าน เนี่ยแหละค่ะ นิวอยากจะมา บอกมาสื่อสารให้พี่ๆได้เข้าใจนิวในอีกด้านหนึ่งนะคะ ว่าเพราะอะไรนิวไม่ได้เข้าไปหาพี่ๆทุกคนในหลายๆช่องเนาะ นิวตกหล่นค่ะ แล้วก็นิวก็พยายาม ไล่แล้วก็ไปหาพี่ๆทุกคนนะคะ ก็ นิวขอเป็นกำลังใจให้ บรรดาพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่ทำช่องทำ สร้างบ้านใหม่ เราใช้ศัพท์ว่าสร้างบ้านใหม่เนาะ ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะคะ บรรลุเป้าหมายตามที่เพื่อนๆพี่ๆตั้งใจไว้ ส่วนนิวก็เช่นกันค่ะ นิวก็ไปเรื่อยๆนะคะ <laughs> นิวไม่แบบ ยังไงอะ ไม่อยากกดดันเราก็ไปของเราเรื่อยๆเนาะ ก็ ในเวลาเดียวกันแล้วก็พร้อมแล้วก็เต็มใจที่จะ ให้กำลังใจแล้วก็ เหมือนเดิมค่ะ ก็ให้ สนับสนุนเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านเช่นกันค่ะ ก็เนี่ยค่ะที่นิวอยากจะทำคลิปสั้นๆเนาะก่อนที่นิวจะ กลับไปพักผ่อน <laughs> ไปนอนค่ะเพื่อนๆ เพราะว่า นิวจะต้องเตรียมตัวเตรียมอาหารไว้สำหรับวันพรุ่งนี้เนาะ พรุ่งนี้ปีใหม่แล้ว แล้วก็ วัน เป็นวันเดียวกับวันคล้ายวันเกิดคุณย่าด้วย นิวก็กะว่าจะฉลอง วันปีใหม่ แล้วก็ ฉลองวันส่งท้ายปีใหม่ แล้วก็ฉลองวันคล้ายวันเกิดคุณย่าไปในวันเดียวกันเลยค่ะ ก็เนี่ยค่ะเพื่อนๆ หวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจนิวเนาะในภาษาที่นิวพยายามสื่อสาร ก็ อาจจะดู นิวอาจจะพูดเร็วบ้าง นิวอาจจะพูดช้าบ้าง คิดช้าบ้าง คิดช้าบ้างบางที เพราะว่าบางศัพท์บางคำนิวไม่ได้ใช้ประจำ มันจะต้องคิดผ่านสมองก่อนแล้วก็พูดนะคะ บางทีมันก็อาจจะไม่ balance กันมาก <laughs> เวลาพูดกับคิด มันก็จะค่อนข้างที่จะสวนทางกัน ยังไงก็ขออภัยมาณตรงนี้ด้วยนะคะ นิวพร้อมที่จะปรับปรุงและนิวก็พยายามที่จะทำให้มันดีที่สุดนะคะ ในการสื่อสารภาษาที่นิวเขียนคอมเมนต์ไปในแต่ละบ้านในแต่ละช่องนะคะเพื่อนๆ นิวขอให้เพื่อนๆโชคดีทุกคนนะคะ สุดท้ายนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ รักษาสุขภาพ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ เพื่อนๆ ปีใหม่นี้ก็เฮงๆรวยๆกันทุกคนค่ะ เพื่อนๆรักษาสุขภาพเนาะ แล้วพบกันค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ